วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ก่อนที่จะเรียนเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต นักเรียนจะต้องเรียนในเรื่องของสิ่งมีชีวิตมาแล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตในรูปรูปนี้ก่อนนะครับ รูปนี้ก็คือยีราฟ ยีราฟเป็นสิ่งมีชีวิต นักเรียนรู้แล้ว นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตหนึ่งเลยต้องหายใจ สองต้องกินอาหาร สามต้องขับถ่าย สี่มีการสืบพันธุ์ และห้ามีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า นี่คือสิ่งมีชีวิต คราวนี้ การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะทำให้มีการเพิ่มจำนวน และมีการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนะครับทำไมยีราฟต้องมีการสืบพันธุ์ เพราะจะดำรงพันธุ์ของยีราฟไว้ ทำไมเสือต้องมีการสืบพันธุ์ เพราะจะได้ดำรงพันธุ์ของเสือไว้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตจึงจำเป็นต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อดำรงพันธุ์ของตัวเองไว้ การสืบพันธุ์นี้นะครับ นักเรียนดูตรงนี้ สุนัขกับ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ลูกสุนัขกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ลูกสุนัขก็จะมีการสืบพันธุ์ของพ่อและแม่มา เด็กผู้หญิงนี้ก็จะมีการสืบพ่อสืบพันธุ์ของพ่อและแม่ของเด็กผู้หญิงนี้มา ซึ่งสิ่งมีชีวิตทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่างชนิดกัน ไม่สามารถมีการ สืบพันธุ์นะครับ ไม่สามารถมีการสืบพันธุ์นะครับ หรือการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของสุนัขจึงเป็นลักษณะที่เฉพาะ ลักษณะของมนุษย์จึงเป็นลักษณะที่เฉพาะของมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมแล้วต้องรู้จักคนนี้ครับไว้ คนนี้คือใคร คนนี้คือเกเกอร์เมนเดล เกเกอร์เมนเดลเนี่ยเป็นนักบวช เป็นนักบวชที่ชอบทำสวน เพราะฉะนั้นเขาจึงได้ศึกษาในเรื่องของ ต้นไม้ต่างๆนะครับ ต้นไม้เขาวันหนึ่งเขาสังเกตเห็นว่าต้นถั่วลันเตาของเขาเนี่ยมีความแปลกนะครับ เขาจึงอยากรู้นะครับว่ามันแปลกได้ยังไง ทำไมมันถึงเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น เขาจึงทำการทดลองโดยการนำต้นถั่วลันเตาเนี่ยที่มัน มีสีต่างกัน มีลักษณะของฝักต่างกัน สีดอกต่างกัน สีเมล็ดต่างกัน ทำการทดลองโดยการนำมามาผสมพันธุ์กันนะครับ ทำเวลานี้ถึงแปดปีนะครับ เขาก็ได้เห็นว่าลูกของต้นถั่วลันเตาหรือ เมล็ดที่เกิดจากต้นถั่วลันเตาแล้วมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เหมือนกับพ่อของแม่มันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงคิดเลยว่า ลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อและแม่มาสู่ลูกเนี่ยมันคือลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อนักเรียนเรียนตรงนี้แล้วนักเรียนต้องมาตอบคำถามตรงนี้ ตอบคำถามตรงนี้รู้หรือยังการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไรเมื่อกี้เพิ่งบอกเองนะครับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไรก็คือ การถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ